ทองผลค่ะโรช o มิส s u นิเวิร์สมุรสาคอและบุงการ2025ปัจจุบันกำลังศึกษาสำเร็จการศึกษาที่มหิดลอินเตอร์เนชั่นแนลคอลเลสาขาย n t t g r r t t e m m r k e t i n g ค่ะ my new era of universe is begin with me and i have ready to dedicate all what miss universe gonna give me in this new era จักวันใหม่สำหรับหน้าเริ่มต้นเฮี่ยงแต่วันที่น้าย้ามยินอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนอกเหนือไปจากนี้นาย้ ไม่มากก็น้อยที่จะทำเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นโครงการ CSR ที่เกิดขึ้นและโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มี New Era of Universe and I have a trust that if m s Universe and me was trying to achieve the goal together, not just the life of w o m e n will change but also the world. Thank you.